ท่านผู้ชมมื้อนี้แอดเดินทางมาที่ บ้านอาจารย์แซมนะคะ มาตามแนวทางนะคะ อาจารย์แซมนะคะ เอา
โอ้ยฮ้อนแห้ง
FC หนีหมดแล้วเจ๊
เขาเจ้าฮ้อนแดดบ่
บอก
เขาเจ้าฮ้อนแดด
วันที่ผ่านมาเนาะค่ะผู้ใดได้โชค แน่นะคะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อ
ใครที่ได้รับ นะคะ รับโชคแอดก็ขอแสดงความดีใจนำเนาะค่ะ
ทางมาหมู่นี้มาหาแนวทาง
09 นะคะ อาจารย์แซมตรงๆไม่ได้กลับนะคะ
งวดที่10เพราะว่างวดว่างหันงวดที่เก้าเขาไปเป็นที่เรียบร้อย
เอาเป็นจังไดเนาะค่ะ FC ภาพสัญญาณชัดบอ
ฟันธงให้
แจ้งผลการรับชมให้หน่อยนะคะ
09 มีคนเต็มอยู่พี่น้อง โอ้โหปูเวศพร้อมตัวนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเมื่อนี้เดินทางมาหาปู
เจ๊
อาจารย์แซม
แม่นเจ้าอยู่บ่
แม่นสวัสดีค่ะพี่น้อง
พาความหัวเกิด
ข่อยฮ้อนหลายพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิพาไปซองบ่แม่นมื้อนี้ดอกบ่รู้ว่าเพิ่นสิพาไปมื้อใดเนาะ เฮา
ชัดเจนใช่ไหมคะขอบคุณนะคะ
ไปซองอัน ไหอีหยังก่อของอันผู้เทพ ยินบ่
วันนี้เดินทางมาที่บ้านอาจารย์แซมเนาะค่ะมาตามแนวทางอาจารย์แซมนะคะ คนหลายเดี๋ยวรถเขามาจอดในวัดนะคะท่านผู้ชม
เอาสวัสดีอาจารย์อั้นอาจารย์อั้น อาจารย์อั้นฝันแม่น นักบ่ห่วงพระเนานักบ่ห่วง
เฮ้ย บาปฮะ
ลืมมาอะไรลืมมาอะไรสดเนาะ โอ้ยสันได้ได้รับ พี่น้อง บ้านอาจารย์แซม ตำหนักอาจารย์แซมหรือว่าบ้านอาจารย์แซม
ดูรถนะคะมื้อนี้ ลูกศิษย์ลูกหามาหลายเนาะค่ะ
ข้างนอกกำลังอยู่ต้นกันเดียว ก็ที่ตรงว่ายังไง
แม่นแม่น จะเอารถเขาไปจอดไว้ในวัดเนาะค่ะ เพราะว่ารถเยอะมากนะคะ เมื่อนี้ลูกศิษย์ลูกหา อาจารย์แซมมาเยอะมาก 9 งวดติดนะคะ งวด 16 กุมภาพันธ์ 2567 จะเป็นงวดที่ 10 เนาะค่ะ ท่านไหนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ผู้ใดแทรกอ่ะขอให้ได้รับโชครับทรัพย์ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จะถึงนี้ทุกๆท่านเลยเนาะค่ะ คนละ1ไลค์1แชร์ให้กำลังใจแอดด้วยนะคะ ออกบ้านนะคะ ออกจากอุดรตั้งแต่ตี 3เพิ่งมาถึง 8 ชั่วโมง เนาะค่ะ8 ชั่วโมงเต็มๆนะคะ ที่เดินทาง ท่านใดนอนอยู่ FC ค่ะมาตามแนวทางให้ FC นะคะ ครับ
โอ้มีหอดบักแตงโม
อันเด้เจ้า
นี่เห็นบ่บ่หาแต่จอดเพิ่นก็นำคนมา
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาบ่
แม่น
โอ้ยบ่เอิ้นน้องเอิ้นนุ่งอะ
นี่ ถ้าจะหลงเฮือนหลงซ่านอยู่ดีเจตัว
อันนั้นป้ายแดงใครน่ะ พี่ป้ายแดงผู้ใด
ข้าวสาร
โอ้มาสางออกป้ายแดงบ่
แม่น พวกเขาอันนั้นเขา มาแห้งบ่
นี่แหละค่ะประทัดเพิ่นจุดมื้อเช้า
เอาเจ๊ตู่มาหาเจ้าคือได้เลขรถ
เอาข่อยก็ได้ต้องให้ตาดี
อันนี้รถปูบ่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่รถปูอยู่นู่นคันนู้นออกที่แล้วนะคะ
อ๋อ
จับมือ
แต่คันนี้ไม่รู้ว่าใครเอามันเหน็บไว้
อ๋อ
เลขหางประทัดมื้อเช้านี่เห็นบ่ค่ะนี่
ค่ะ 375 ค่ะ
เดี๋ยวไปทั้งพี่ไปทั้งพี่
สองตัวสองแปด แม่มาท่านพิธีเพิ่นบ่จ้า คนทำพิธีอยู่ที่
ต้นผู้
บ้านใหญ่ บ้านใหญ่บ้านข้างใน
ท่านเพิ่นบ่จ้า
อ๋อแม่ขอดูหางประทัดค่ะ
ก็ออกมาแล้ว
อันนี้เลขหางประทัดบ่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขอาจารย์ให้หรือยังคะ
อาจารย์ให้เลขไปจ้าแม่
เลขนิมิตเพิ่นได้ไปแม่
ยัง
ยังบ่ค่ะอ๋อรอเลขนิมิตบ่ค่ะ
โอ้แล้วนิมิตแม่นคักแน่เนาะ
อืมค่ะอีดีเพราะว่า9 8 9งวดเนาะ9งวดติดเป็นเลขนิมิต
จ้าเป็นเลขนิมิตอย่างเดียว
แม่ได้โชคนำเพิ่นบ่ค่ะแม่
ฮะ
ได้โชคนำเพิ่นบ่งวดที่ผ่านมา
นั่นไงไม่ได้ยังไงได้เจ็ด
0
ใบ
09
ได้เจ็ดใบ
ตรงๆเนาะค่ะ
โอ้ยนี่แหละเราฝันว่าเราภาพพระขี่รถเนาะ
มาจากไหนคะ
มาจากปลาเกียวค่ะ
โอ้ดีใจด้วยนะคะ
ก็มาโยกย้ายพระแกออกย้ายมาจากไว้ห้องนี้พอดีเลย
อ๋อ
มาเจอพอดีเลยเช็ดอาบเอาให้งวดนี้ถูกแน่ถูกจริงๆโอ้
ค่ะ เดี๋ยวแต่ว่ารอเลขนิมิตเนาะ
ฮัลโหล
ต้องรอเลขนิมิตอีกรอบนึง
นี่
บ้านอาจารย์แซม
ไปบวงสรวงบ้านข้างใน
อ๋อเพิ่งกลับมาใช่ไหมคะ
ต้นโพเงินล้านเจ้ ข้างใน เลขหางประทัดโอ้งามอีหลีเลขหางประทัด
งามเลยเนาะ
ตัวแรกก็ค่าเจ็ดตัว
เนาะจ้ะ
375
375
กับ 28
เดี๋ยว
กับ 28
ก่อน นี่คือ
โอ้ยทะเบีย
เห็นว่าเอาจับไว้ให้นะ
นรถข่อย
อุ้ยจับไว้จังสิแหม่
โอ้จำข่อยก็ค่ากล้องข่อยจะมาเจ้าก็ได้เอาจังสิเห็นบ่
เออ375กับ28
จ้า375กับ28สามารถตัดเลนได้เนาะ
หางประทัด แต่ว่ายังไม่ใช่เลขนิมิตนะคะ
จ้า
ภาพไม่ชัดเหรอคะ บ่ชัดบ่ค่ะ
แต่ปกติแล้วต้องนิมิตของอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วอาจารย์แซมฝันว่าขับรถไปเอาพระนางไปนั่ม
เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องนะคะ
จ้ะ นี่คือรถคันนี้เด้อพี่น้องเด้อเจโตก็จะมาถ่ายให้พี่น้อง รถคันนี้แหละ แล้วก็ฟันธงไปที่5 9วงกลมให้เนาะค่ะเนาะ
ไม่ชัดไม่ชัดใช่ไหมคะอ๋อเดี๋ยวแอดหามุมกัน
09 9กับ2992เนาะ
FC ว่าบ่ชัดนะคะเจ
เอาอันชัดเจนไหมจ้า
ได้สาม
ชัดเจน
ยายไปนำ
สำหรับท่านไหนที่นะคะ ขอเบอร์โทร อาจารย์แซมนะคะ เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะคะ 0625797475 นะคะ 0625797475 นะคะภาพสัญญาณชัดแล้วเนาะค่ะนี่นะคะ ที่อยู่นะคะที่อยู่เผื่อใครที่จะเดินทางมานะคะ หาอาจารย์แซมนะคะ ชัดบ่เนาะค่ะ ก็ยังไม่ชัดเหรอคะ บ่ชัดติค่ะ ไม่ชัดไม่ชัดติ ป้าพากัน มั่งทำอะไรกันอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังแต่งสวยป่ะ
สวยอยู่เพิ่งกินข้าวเสร็จรีบหาย
อุดรมาสวัสดีครับอุดร
โอ้มาถึงแล้วก็ไล่เลยเนาะ
สวัสดีค่ะ ไม่เรียกกินข้าวเลยเนาะ
กินหมดก่อนเนาะ
กินหมดแล้วล้างจานตะกี้
แล้วจ้ะ
เหลือแต่กระดูก
ป้าเป็นตะตีรถกลับแท้
ใจคือบ่เห็น
แล้วแต่กระดูกแล้ววะนี่
มันอิ่มมากแล้วบ่
เช้าเพิ่งกินตอนเช้า
อิ่มมันแล้วจอดเอารถไปจอดไว้วัด แล้วก็ ซื้อไก่ทอด ย้อนอันมา ไลน์ค่ะสันโอ้
สวัสดีค่ะ
ฝ่ามาจนว่าบ่ติ
สวัสดีค่ะพี่ไก่
อาจารย์ป้นถามหาเด้อ ว่ามาบ่มาบ่รู้แล้วว่าสิมาเนาะ
ผู้ใด
สวัสดีค่ะ
คนมีเส้นนะ
ว่าจังไดเฮา
ที่ฝันเห็นจะโป้
โอ้นั่นไง
เออแต่คนถามหาว่า
เจ๊ตู้ป่ะ
เจตัวเออ
ไปสำนักก่อนไปสำนักก่อน
ถามหาเจตู
เจตูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ใดถามหาเจตู วันที่ท่านโอ้ยโอ้ยบ่แปลกใจเนาะคันว่า
เอา
คนฝันแม่นว่าสั้น
ตัวเลขได้หรือยังคะพี่มณี
ยังค่ะ
ยังไม่ได้เหรอ
อาจารย์บ่
ค่ะ
แกบนเมื่อกี้ได้
ของอาจารย์ได้แต่เลขประทัด
แต่ว่าเลขนิมิตยังไม่ได้
ยังไม่ปล่อย
ปล่อยวันไหน
4-5 วันว่าสั้น
ห่วย
วันที่9น่าจะเป็นวันที่9
หือ
พี่หามือพุ่นบอก
มันไม่นานเกินไปบอกวันที่9
อีก5 วัน
แล้วแต่
อาจารย์นั่งสมาธิ
เพิ่นสิให้มันมั่นใจก่อนที่
แม่น
จังสิปล่อยจังสิ
ต้องให้ชัดเจนก่อน
ใช่
แต่ว่าเมื่อเช้านี้เลขหางประทัดได้ตัวใดก็ค่ะ
ตัวใดเขาเริ่มเลย
758
นี่
758
75
42
เอ้าคนละใบบ่
บ่ใบเดียวกันแต่ก็ลืม
ด้วยกัน758ข้างบน
มันมีสองชุด
42
375กับ28
เน้นชุดใหญ่
375ด้วย
ชุดใหญ่ตัวใด
อันนั้นมันไม่
ตัวนั้นละ 758
อ๋อชุดใหญ่758ชุดใหญ่758เด้อพี่น้อง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมา
สวัสดีค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวมา
สวัสดีค่ะ
นับไปอีก3 อาทิตย์ถ้ายังไม่มากดส่งอีก
คือกันล่ะ
อันนี้เฮากดออกแค่นี้มันก่อนแม่นบ่
อันนี้นะนั่ง
ถ้ายังบ่มากดส่งอีกรอบที่สอง
ของช่องยูทูบพี่น้องมากกองกัน
3 อาทิตย์
เริ่มวันที่23
แล้ว ที่ไป
อืม
อะไรนะต้นมะขามบ่
ไม่ได้ไปเลยจ้า
ส่ง
อ๋อทำไม
เออต้นมะขาม
ไม่ได้ไปบ่
พี่ไม่ได้ไปเลย
หมู่
ยังไม่
หมู่เขาก็ส่งมาแบบนี้กันบ่
ตัวใดบ้าง
อ๋อที่ถามข่อยนี่บ่ตัวนี้
มาเกาะติดอยู่ที่อาจารย์แซมเลย
ใช่
อันนี้เขากดออก
ตั้งแต่งวดที่แล้วก็ไม่ได้ไป ต้นมะขามยักษ์อะไม่ได้ไป
3 อาทิตย์
ส่งอีกอ๋อ
ก็มาอยู่เนี่ยตลอดก็
คันมันได้พินมาเฮาลงนี่เนาะ
เตียงนี่จองเลย
แมน
อาจารย์มันสีเสีย
สถิตไว้แล้ว
แล้วก็ออก
มียันด้วยนะคะเรียงมียัน
โอ้ไม่ใช่มีเลขบ่นี่ไม่ใช่เลขบ่นี่
เลขทูป
นั่งตูดไปจะเป็นเลขด้วยนี่พี่มันนี่
เลขทูปต้นมะขามตัวใดก่อน787
ระวังกางเกงขาดเนี่ยเพราะกระโปรง
ห่วย
กางเกง
วางเกงไว้กับลูกก้นบับโลดเด้ตื่นผู้ใด
แล้วตอนนี้มานั่งทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้ที่พันว่าตีถามหา
ลุกไม่ขึ้นปวดเอวปวดขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนั่ง
มาบ่มาจังใด
มานั่งเฝ้า นอนเฝ้ารอตัวเลขฝาก FC กลัวพลาด
ใช่
อืม
ข้าวก็บ่ได้กินเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอาก็ว่ากินของก็เมีย
แล้วก็เมียนเขาเศร้ามาแต่บ้านบ่ทันได้กินข้าวทั้งหลาย
ฮะ
35กับ112
เลขประทัดอะไรน้อง
35
น้องบาสเลขประทัดที่ไหน
ของต้นมะขามเหรอ
ต้นมะขามของน้องเฟิร์น
ของน้องเฟิร์น35กับ12ค่ะพี่น้อง
35กับ112มันไปถือกับไอ้บ้านเลขที่เพื่อนน้ำบัน
น้องเฟิร์นนี่เพิ่นเป็นผู้ใด
เป็นคนที่ฝันครับผมบอกตัวเลขเอง
ที่ว่าเพิ่นเต้นห้องถือเลขกันบ่คนนั่นบ่โอ้ที่
เจ้าของต้นมะขาม
ต้นมะขาม
โอ้เจ้าของต้นมะขาม
วันนี้เพิ่นได้โชคบ่ค่ะ
แม่ครับผม
จักงวดแล้วค่ะ
2 ปีซ้อนแล้วครับ
2 ปีโอ้ถามงวดนะอายเนาะ
ได้มาเรื่อยๆครับ
2 ปีซ้อน เพิ่นก็เลยได้บวงสรวงแม่นบ่ค่ะ
แม่ครับ
2 ปีซ้อนบ่ผิดจักงวดเลยบ่
ก็คิดอยู่ครับแต่ก็มีสลับบ้างเพิ่นว่าแต่ก็ผิดแต่หลายก็คือหลายแต่ได้
อ๋อ
ได้หลายกว่า
สมัครได้หลาย
ก็ตามที่เพิ่นเห็นเพิ่นก็เพิ่นได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดรถอิหยังก็
ไปขอ
ต้นมะขามเพิ่น
โอ้
ก็คือส่วนใหญ่คือว่าจากเขาหลายก็หลุด
แม่นครับ
แม่นครับ
แสดงว่า2 ปีนี้เพิ่นก็ได้สร้างบ้านได้ซื้อรถกันย้อนต้นมะขามนั่นเนาะวันนี้เมื่อเช้านี้เพิ่นบวงสรวงแล้วเพิ่นได้ตัวเลขต่องวดเลยบ่
เพิ่นก็ได้แต่เลขหางประทัดครับผมก็เลขธูปแต่ว่าเลขความฝันเพิ่นก็ต้องรออีก
ต้องรอไกลๆ
อ๋อปกติที่เพิ่นได้นี่จะเป็นเลขความฝันแม่นบ่
แม่นครับผม
ครับ
เป็นเลขความฝันเนาะ
โค้งสุดท้ายเพิ่นเหรอครับเพิ่นสิฝัน
อ๋อ
รอบสุดท้ายเพิ่นสิเขียนตัวเลขแล้วก็เขาเอิ้นว่าเสี่ยงเลขนะครับเขาเอาไปเสี่ยง
ค่ะ
นอนฝันครับประมาณนั้น
เลขพิธีเมื่อเช้านี่เพิ่นได้ตัวใดค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
อ๋อหลาย ๆ คนติ๊กตอกติ๊กตอกขนาดตั้งหลายช่องเลยนี่
787
787
ธูปมันหักน้ำ
แม่นครับ
แตก
ธูปมันแตก
อันนี้คือเลขถูกแม่นบ่จ้ะ
แม่น
เออนั่นเดี๋ยวเอามาจับ
อันนี้ต้นมะขาม
ไม่ว่ามื้อเช้านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นมะขามก่อน
ที่เอาต้นมะขามก่อนบ่เออเอาต้นมะขาม
มันมีหลายต้นเอาอยู่เดี๋ยว เพราะว่าเรากำลังพูดต้นมะขาม
ได้เขียนอะไรบ่ต้นมะขามน่ะเขียนเนี่ยไปย่าเขียน
เฮาบ่ได้ไปนำเขาเด้
787เลขธูป
787
อันหนุ่มบาสจ้าหนุ่มบาส
787กับเลขประทัด35กับ112
35กับ112
ครับ
35มาอีกแล้วแต่ว่าหลาย ๆ คนก็ว่า35อัน
สามละมาแห้งงวดนี่จังได้กะอันเลขสามถ้าเบิ่งโลดเนาะพี่น้อง
อัน ไว้แล้วได้35ได้ยิน
อันรัด
เพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่ไปตามมาต้องมี35ติด
แล้ว พย่านเขาได้
งวดที่ก่อนมา8เนาะ
คันว่าเลขสามอัน
เมื่อกี้หางประทัดก็7375ตัดออกมากับมี35แม่นบ่ค่ะ
แปดมาเหมือนฝ่าหมดดินรถแปด
นี่ละ83เม็ดเดียวเนาะ
35กับ112
ก็ยังติด35
หางประทัดมีสองอันนะ
จุดหลายอันแท้
มันมีสองอันนี้เลขหางประทัด
เลขหางประทัด
วันนี้นะคะมาดูบรรยากาศที่บ้านอาจารย์แซมนะคะ ตัวใดนะ
647
647เลขหางประทัดมันมีสองหางสั่น
เจ้าภาพ
เอาคุ้มค่าอยู่ดอก ประทัดสองหาง แล้วก็ล่อความฝันได้ตัวเลขสมคีมาแต่อุดรเยอะ <laughs> กันหางเดียวมันบ่คุ้มค่าที่ FC มันต้องสอง <laughs> มันถึงจะคุ้มค่า
ไปไหน ไปไหนต่อไปไหนต่อ
มีเลขความฝันอีกอยู่
กับมันบ่ทันเพิ่นบ่ทันฝันนั่นเด้ค่ะ
ขุมทรัพย์พญานาคพี่น้อง
หาแถวนี้แหล้วพัน
เอาฝันมาจังไหนพี่
นั่งอยู่หันสวัสดีค่ะ
บ่เมื่อเพิ่นนี่ฝันนี่นอนบ่นี่บ่ได้นอนบ่เบิ่งหมอลำ
เอาใครฝัน
สิพาไปใส่
กลางคืน
คือ
ต่อก่อน
อ๋อ
ฮู้ว่าเขาฝัน
ไปหาหมอกลางคืนบ่ทันได้นอนอยู่
ฮะ คือฮู้ว่าเขาฝันเลยเนี่ย
อ้าวก็ได้นอนแต่เว้นเนาะ
ผู้ใดได้นอนผู้นั้นต้องฝัน
นอนก็ฝันตัวสิบ่ฝันติ
อันนี้ไปเบิ่งหมอลำสอดแจ้งเพิ่นเลยบ่ได้ฝัน
สอด บ่ได้ฝัน
โอ้ยมาตีเอาคักเอาแน่เนาะ
เอ้า
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าสินวดให้มันก็บ่หานวดเนาะ
อาจจะเพิ่มว่ากันเด้อค่ะ FC พี่จอยสวัสดีค่ะ ฮ้อนบ่จ้าฮ้อนค่ะฮ้อนฮ้อนอ่ะ
เอา
โอ้เรา
เดี๋ยวให้ดูตัวเลข
เบิ่งแหน่เด้อเดี๋ยวก็สิลงสับสนกันเด้อ
เขียนต้นมะขาม
ล้านล้าน
เอา
กับต้น
ล้านมาเงิน
บักขามนี่
โพด้วยเอาเดี๋ยวเอาเงินล้านไป
ล้านด้วยล้านด้วย
เออเออ
เขียนด้วยต้นโพเงินล้านเขียน
มะขามเงินล้านต้นโพเงินล้านนะแต่ว่าเลขอาจารย์แซม
ยังไม่เท่าไหร่นะดิ
ยังไม่ได้เนาะ
ยัง
เลขนิมิตยังไม่ได้รอก่อนนะคะแต่ว่ามื้อนี้คนหลายเนาะ
รอให้ชัวร์ๆก่อน
ลงไหมตอนลงไหม
รอให้ชัวร์ๆก่อน
เสียงเจ๊ตู่เล่าแลนขึ้นรถไหมคะ
ว่าจั่งใด
เล่าลอยขึ้นรถแต่ย่ามใดบ่
บ่ลอยขึ้นรถมานำ
บ่ ติ
ห่วยมาสร้างว่าแท้
แสดงว่า
เล่าลอยขึ้นรถ
อ่ะ ทางฝั่งนี้ข้างหลัง
เปิดเอาพระเจ้าเปิดเอา
เอา จ้า
เอาข้างหลังเด้ออันนี้บ่แม่นเอาข้างหลัง
อันนี้ของหนู สมุดหนูปากกาหนู
อ่ะ
อยู่อุดรฮ้อนคือทางสุรินทร์บ่
เดี๋ยว บอค่ะฝนตกด้วยค่ะ
นั้น เจ้าสังฆาเด้
มิดจิรี
ตก
ฮ้อนฮ้อน
อันนี้ก็อยู่ติดภูเขาหูอย่างนี้เนาะคือบ่ตก
ต้นมะขามนะคะ 2 ปีซ้อนนะคะ2 ปี
เจอทางอุดรขอนแก่นมาได้มันฝนตก
พระเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่
นี่เนาะค่ะเป็นตัวเลข
เบิ่งลอตเตอรี่
นะคะ ตัวเลขเพิ่นทำพิธีบวงแก้บนแล้วก็ขอต่อ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นี่เพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
นั่นน่ะสิ โอ้ยมื้อนี้บ่ม่วนบ่หยังเลยเนี่ย
เอาอยากม่วนกับเปิดเพลงเต้นตัวพี่มานี่ มานางยงสิมกับบ่ม่วนแล้ว
บ่ม่วนแล้วเจ็บเอวลุกบ่ขึ้นว่าซั่น
ต่อไปต้นโพเงินล้านอาจารย์แซมนะคะ ไปทำเพิ่นเฮ็ดพิธีอหย่างค่ะพี่มานี่อยู่ที่ต้นโพ
แก้บน
แก้บนหัวหมูเก้าหัว
ที่ว่า
หัวหมูเก้าหัว
ถ้าถูกสามตัวงวดหน้านี้หัวหมู20หัว
บ่มันมีที่มาตัว
อืม
มันมีที่มาต้นโพเงินล้านอ่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะที่มา
อืม
ที่มาต้นโพ
ที่มาคือ ตรงนั้นเนาะเป็นภูมิเก่าแล้วก็มันจะเป็นสระเก่าสระโบราณทางเกวียน
ค่ะ
บัดนี้ อาจารย์เคยเห็นตอนเด็กๆเนาะอาจารย์เคยเห็นแบบ ไก่ใหญ่ๆแบบตัวดำๆ ตอนเด็กๆใหญ่มากตัวดำเลยเยี่ยมเลยว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้ก็ อาจารย์ก็เลยไปขอเลขลาวเลขหยังนี่ล่ะเพิ่นก็เลยได้มาหันสามตัว
ค่ะ
สามตัวเนาะก็โยเนาะ
สามงวด
หลายงวด ก็ถือว่าต้นโพเงินล้านเขาก็เลยเรียกเงินล้านเนาะ
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของต้นโพเงินล้าน
ใช่ ใช่
แล้วก็ อาจารย์แซมก็เลยต้องไปแก้บนเนาะ
ไอ้ที่ว่าไปแก้บนล่าสุดก็คืออาจารย์ปล่อยเลข09ไปเนาะ
ค่ะ
บอกว่าให้เลข09ออกมันก็ออกจริงๆ
ค่ะ
อาจารย์แทบช็อกนะเกือบเข้าโรงพยาบาล เออ
อืม
09ไหม
อาจารย์เกือบเข้าโรงพยาบาล
แม่น
มันตรงเนาะ
สิเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลแล้วนะว่า
เพราะว่าเล่าหายตรงอีหลีเนาะ 09
แม่น บัดนี้เกือบช็อกเลยอาจารย์พูดอ่ะ
ตอนลุ้นนี่ขับรถอยู่เหรอคะ
ใช่ใช่
ตอนลุ้นขับรถอยู่
ใช่ แล้วก็มีลูกศิษย์โทรมาบอกเนาะว่าบอกออก09อย่างนี้นะอาจารย์แทบช็อก
ค่ะ
อืม
เกือบเข้าโรงพยาบาล
พี่จอยแอดมันนีคือคนเมื่อยแต่จ้าเมื่อยปะ
เมื่อยแล้วเนี่ยเจ็บแอว
เจ็บ
ลุกบ่ขึ้นเจ็บขา
ขาเจ็บ ขา เจ็บเอว
เมื่อยบ่มีแรงแล้วนี่
จอยลงจอย
ไม่ได้พักผ่อนเนาะค่ะ
เออบ่ได้พักเลย
ตามตัวเลขให้
เมื่อย
FC อาจารย์แซมเข้าก็ตามให้ต่องวดเลยนะคะ
แม่น
กลัว FC ไม่ได้โชคในงวดวันที่ 16เนาะค่ะ
ลุกบ่ขึ้นก็ยังว่ากินข้าวอยู่นี่นี่ทันได้ลุกได้หยังเลยนี่
อันนี้ตัวเลขต้นโพเงินล้านนะคะ แต่ว่าต้องรอ เลขนิมิตของอาจารย์แซมนะคะ9งวดติดเนาะแม่นบ่ค่ะพี่มานี่
แม่น ฮะ
รอเลขนั่งสมาธินะคะ
8บ่
8งวดแล้วใช่
8งวดติดงวดนี้งวดที่9นี่
ใช่ เข้างวดที่9นะคะ
อ๋อวันที่16กุมภาพันธ์จะเป็นงวดที่ 9เข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ
ผู้ใดมีอย่างหัดผม
8 งวดติดนะคะ
เอามีแต่อันนี้แหละเอื้อยเอา
เอามาให้แหน่ตัวเลขให้ FC เบิ่งกัน
เอาอยากได้เยอะป่ะ
อยากได้อยู่พี่น้อง
อือฮึ
พี่น้องเบิ่ง
<laughs> มาเพื่อนี่ล่ะวะมาเพื่อ
มาเพื่อนนี่ล่ะ
คันบ่มาเพิ่นนี่ก็
ต้นโพ เงินล้าน
บ่มาเนาะแม่นบ่ล่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะคะ บรรยากาศที่บ้านอาจารย์แซมลูกศิษย์ลูกหามาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวยังไงรอนะคะท่านผู้ชมรอติดตามนะคะ อาจารย์แซมเดี๋ยวแอดก็ยังจะอยู่ที่ สุรินทร์นี้อีกประมาณ2วันนะคะ เดี๋ยว จะมาตาม อาจารย์ให้นะคะเมื่อนี้มืองานเนาะค่ะน่าจะ ได้คุยกับอาจารย์ ต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะคะ ได้เข้าหาอาจารย์ก่อนเดี๋ยว แอดจะขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อน เดี๋ยวค่อยรับชมนะคะ คลิปที่ได้พูดคุยกับอาจารย์แซมนะคะ ก็ดีใจกับ FC ที่ได้โชคกับอาจารย์แซม 09 นะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เดี๋ยวเรารอติดตามนะคะ รอติดตามงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าสดปุ๊บมันจะให้ stream